ส่วนที่ขอนแก่นนะครับขอนแก่นก็มีจุดรับบริจาคหลายจุดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่สถานีโทรทัศน์ NBT ถนนมิตรภาพฝั่งตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับรวมทั้งที่ศูนย์ CSR ขอนแก่นก็ร่วมเป็นสื่อกลางในการระดมสิ่งของที่จะบริจาคนะครับจากผู้มีจิตศรัทธาเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากอุทกภัยนะครับโดยทางศูนย์ CSR จังหวัดขอนแก่นร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากอุทกภัย รวมน้ำใจช่วยชาวหาดใหญ่เพื่อส่งมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยณอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับโดยการบริจาคนะครับ สามารถลดหย่อนภาษีด้วยระบบ e-donation ผ่านบัญชีกองบุญแห่งการให้จังหวัดขอนแก่นวัดธาตุพระอารามหลวง หรือบริจาคเป็นเงินสด ยอดตามความประสงค์ได้นะครับซึ่งถ้าหากจะ บริจาคเป็นเงินโอน ทาง CSR ขอนแก่นนะครับขอความกรุณาลงท้ายด้วยเลข1นะครับเช่น 2,001 บาทเพื่อให้ทราบว่าเป็นเงินบริจาคสำหรับช่วยเหลือน้ำท่วมภาคใต้นะครับโดยสามารถบริจาคได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้ ก็ติดต่อได้นะครับที่ศูนย์ CSR ขอนแก่นนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ Facebook ของ Smart Radio Thailand หรือว่า Facebook ของ CSR ขอนแก่นได้เช่นเดียวกันนะครับ